อยากที่จะเป็นครูมุ่งมั่นมาตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หก ว่าฉันจะต้องทำอาชีพครูไม่วอกแวกไปอาชีพอื่นเลย ได้บรรจุที่บ้าน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจในตัวเองและตัวเองสามารถทำได้และภูมิใจมาก แล้วเราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองครับให้เทียบเท่ากับโรงเรียนในเมืองให้ได้ ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนชายขอบก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่เราฝันเอาไว้ในตอนเป็นครู
จดปากกาไปเนี่ยเขาบอกว่าต้องอยู่ตั้งหกปีนะมีแบบ วอกแวกบ้างไหม
ไม่มีนะคะ เพราะรู้สึกว่าเรามองเห็นเห็นเด็กอะค่ะแล้วก็เป้าหมายของเราเองด้วยค่ะว่าเราอยากที่จะเป็นครู
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากที่เป็นครูจริงๆเราจะไม่มองสิ่งภายนอกนะคะไม่มองว่าฉันไปอยู่โรงเรียนนี้ดีกว่าแต่เรามองว่าเราอยากจะให้เด็กๆในชุมชนของเราเติบโตขึ้นมาอย่างมีศักยภาพที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเราที่ได้รับโอกาส
ตั้งแต่เด็กนะครับผมเจอสภาพแวดล้อมที่ครูมาบรรจุ ลองถามคุณครูดูว่าคุณครูมาจากที่ไหนครับโอ้มาจากเชียงใหม่ลูกมาจากกำแพงเพชรมาจากตากมาจากหลายๆจังหวัดวันหนึ่งคุณครูเหล่านี้ก็จะ ย้ายไปเราเรามีความรู้สึกหนึ่งว่าเออเมื่อครูกำลังสนิทเราเนาะแล้วจำเป็นต้องย้ายย้ายด้วยเหตุผลหลายๆประการสุดท้ายก็ต้องย้ายกลับบ้านผมก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่าทำไมเมื่อเรามีโอกาสเลือกเราทำไมถึงจะไม่เลือกที่ที่บ้านของเรา
การที่จะพัฒนาคนได้นั้นต้องพัฒนาด้วยการศึกษาเท่านั้น เพราะถ้าคนมีความรู้คนก็จะไปทำเศรษฐกิจที่ดี ไปทำเรื่องของอื่นๆที่ดีได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเหมือนอย่างชุมชนบ้านเกิดของเราซึ่งเป็นพื้นที่ลำบากกันทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่พัฒนาเด็ก พวกนี้ แล้วใครจะไปพัฒนา
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Learning Talk ครับรายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับด้านการศึกษาการเรียนรู้จับกระแสความเปลี่ยนแปลงของการเรียนรู้และการศึกษาในประเทศไทยนะครับนวัตกรรมมีอะไรระบบนิเวศที่เราต้องการกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายอะไรผมคิดว่า สามสี่ เรื่องนะครับที่อยู่ในความสนใจและอาจจะเป็นนโยบายที่ต่อเนื่องมาคือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการลดภาระครูสวัสดิการครูอันที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชา ประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์อันที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรเราจะไปทางไหนอันสุดท้ายคือการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กนะครับซึ่งวันนี้ผมเชิญทั้งสี่ท่านมานะครับมาคุยกันเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กคุณครูเพื่อโรงเรียนขนาดเล็กหน้าตาเป็นยังไงโรงเรียนขนาดเล็กตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าแห่งนะครับมีเด็กตอนนี้เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณเกือบสองล้านคนอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่นักเรียนที่นั่นเป็นนักเรียนยากจนส่วนใหญ่เด็กที่นั่นเป็นเด็กด้อยโอกาสแต่เขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้เรียนรู้กับครูที่มีคุณภาพดีมีสิทธิ์ที่ได้ทรัพยากรในการสนับสนุนผมมี มาจากสี่ภูมิภาคเลยครับมีท่านผอ.อุดมกุลดีนะครับจากโรงเรียนบ้านอ่าวกระเพาะครับจังหวัดพังงาอยู่ใต้สุดเลยแต่เป็นผอ.อยู่ที่เกาะนะครับมีคุณครูฤทธิชัยนะครับอำพันแดงโรงเรียนบ้านเขามันอยู่ทางบางสะพานประจวบแต่ติดชายแดนอีกด้านหนึ่งนะครับมีคุณครูปริมลนะครับใช่ครับบริษา อันนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาถ้าคนรู้จักกาฬสินธุ์นี่ก็จะนึกถึงไดโนเสาร์นะครับส่วนคุณครูคนสุดท้ายนะครับก็คือครูชัยพลนะครับโคโรจวงใช่ไหมครับคุณครูโรงเรียนบ้านภูขัดรวมไทยพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกคนก็งงว่าเอ๊ะชวนมาทำไมทั้งสี่ท่านวันนี้เนี่ยคงจะต้องมาถามคุณครูและผอ.ซึ่งเคยเป็นครูโรงเรียนขนาดเล็กว่าตอนนี้สถานการณ์โรงเรียนเล็กเป็นยังไงให้คุณครูเจนที่นั่งข้างๆผมก่อนโรงเรียนเล็กของครูเจนและที่ได้ฟังจากเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับตอนนี้โรงเรียนเล็ก
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะขาดแคลนบุคลากรค่ะ
อืม
ซึ่งอาอย่างเช่นโรงเรียนของดิฉันเองก็รู้สึกว่าจะพูดว่าขนาดเล็กเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีนักเรียนราว
ครับ
สี่ร้อย คน
โอ้ก็คือถือว่าเป็นโรงเรียนกลางๆใช่ไหมครับอ๋อ
ซึ่ง ขนาดกลางใช่ค่ะ แต่เป็นขยายโอกาส แต่ด้วยทีนี้เมื่อจำนวนนักเรียนเยอะ
อืม
แต่คุณครูในโรงเรียนน้อย ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้
มาที่ของคุณครูผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นครับครูครูชาแมนครูชาแมนเป็นยังไงบ้างครับโรงเรียนเล็กที่ของครูเนี่ย
โรงเรียนเล็กแต่พลังงานยัง มากขึ้นมากขึ้นไม่เล็กครับพลังงานไม่เล็กโรงเรียนของผมครับบอกกันว่าโรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนที่ติดชายแดนติดเขาตะนาวศรีเด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กฝั่งพม่าที่ลงมาเรียนอัตราเปอร์เซ็นต์ก็คือแปดสิบ
ไม่เล็ก
ยี่สิบ ยี่สิบนี่ไม่ใช่พม่านะคนไทย อัตราการเกิดของคนไทย
หมายถึงว่าน้องๆน้องๆที่คุณครูดูแลอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นคนไทยครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพม่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีภายในโรงเรียนนะถ้ามีครูคนใดคนหนึ่งลาหรือเกิดเหตุการณ์ป่วยในช่วงชั้นประถมครับจะต้องเกิดการจัดสอนแทน
เดี๋ยวก่อนคุณครูสอนอะไร
สอนประถมวัยครับ
ประถมวัยคือเด็กอนุบาล
ถูกต้องครับ
แต่ต้องขึ้นไปสอนประถมด้วย
อันนี้เรามีบางครั้งมีโอกาสที่ได้ไปช่วยใช่ครับ
แต่นักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้องๆที่ย้ายถิ่น
ถูกต้องครับเกิดเหตุการณ์สู้รบในช่วงก่อนหน้านั้นตอนที่ผมบรรจุเกิดเหตุการณ์สู้รบระหว่างพม่า
ข้างในเองที่เขามีการเมืองภายใน
อ่าข้างในเองข้างในเองถูกต้องครับเด็กส่วนใหญ่ก็คืออพยพลงมา
ครับ
อยู่ฝั่งไทย และตอนนี้เหตุการณ์นั้นก็ซ้ำรอยเกิดขึ้นแต่เป็นกลุ่มเล็กๆที่ไม่ได้ออกข่าวอะไรที่ใหญ่โตที่บุคคลภายนอกหรือบุคคลอื่นที่จะต้องรับรู้ว่าเป็นเรื่องภายในของหมู่บ้านก็คือจะมีรัฐรัฐต่างๆสู้รบกันเพื่อแย่งชิงหมู่บ้าน
แสดงว่าเด็กของครูเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กของในเมียนมาก็มีหลายชาติพันธุ์เนาะ
อ่าใช่ครับลงมีมอญด้วย
อ๋อไม่ไม่คือเขาว่าย้ายมาจากเมียนมานี่คือมีมาจากหลายชาติพันธุ์เหมือนกัน
อ่าใช่ครับ ที่ลงมาเรียนที่ฝั่งไทย
อ๋อ ก็คือสถานการณ์ของคุณครูเจนนี่เป็นแบบหนึ่งก็คือเป็นโรงเรียนขนาดกลางแล้วแต่ stand alone มาก stand alone คืออยู่ไกลอยู่บนเขาไปเลยมาถึงที่คุณครูโยบ้างครับอยู่ที่พิษณุโลกคนก็บอกศูนย์กลาง การศึกษาศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคเหนือตอนล่างครูอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ขอบเลยครับ
<laughs> อยู่ขอบ
คืออย่างนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วอยู่ที่อำเภอนครไทยครับจะต้องออกจากตัวเมืองพิษณุโลกไปหนึ่งร้อยสิบโลแล้วก็จากตัวอำเภอนครไทยไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยใช้ ระยะทางประมาณสามสิบกิโลครับประมาณนี้บวกลบแล้วก็ จากที่พื้นพื้นราบถนน เขาเรียกว่าถนนคอนกรีตถนนลาดยางไปถึง บนโรงเรียนใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาที ระยะทางสิบสองกิโลครับสลับคอนกรีตและดินแดง ช่วงช่วงดินแดงเนี่ยจะประมาณห้า ห้ากิโลครับประมาณนั้น
ครับหมายถึงว่าโดยสภาพการเดินทางก็ค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
มีปัญหานิดนึงละเพราะว่าต้องใช้พละกำลังสูงเด็กๆที่นั่นเป็นไงครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ เด็กๆที่นี่เป็นเอ่อเป็นชาติพันธุ์ม้งครับพูดม้ง แล้วก็พูดไทยได้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็เด็กๆอ่ะจะค่อนข้างมีปัญหาที่เอ่อที่บ้านอ่ะเขาจะไม่ค่อย พูดภาษาไทยเขาจะพูดภาษาถิ่นของเขาอย่างเงี้ยครับการสื่อสารก็อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการที่จะพูดคุยทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องของของเด็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็โรงเรียนเป็นโรงเรียน stand alone ครับไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่สัญญาณมือถือครับไม่ค่อยมีมีเป็น จุด
stand alone นี่อารมณ์ประมาณอยู่โดดเดี่ยว <laughs> ผู้เดียวเลยนะดูประมาณนั้นไหม
ๆโด โดดเดียวเลยครับรอบ รอบๆนี่เป็นภูเขาล้อมรอบอยู่กับป่าถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกลองนึกภาพว่ามีป่าใหญ่ๆป่าหนึ่ง
อืม
แล้ว โรงเรียนไปตั้งอยู่กลางป่าแบบนั้นเลยครับแล้วก็
เป็นเหมือนภาคเหนือไหมภาคเหนือตอนบนที่แบบอยู่บนภูเขาสูงไหม
อ่า feel feel นั้นครับ
feel นั้นนะแล้วของคุณครูครูแมนล่ะครับ
ของผมจะมี โรงเรียน ข้างเคียงแต่ต้องลงไปอีกพื้นที่โรงเรียนนี้จะอยู่ไกลที่สุดของตำบลนั้นนะซึ่งอยู่ติดเขาตะนาวศรีซึ่งจะแตกต่างจากของเพื่อนที่ว่าต้องขึ้นภูเขาของเราไม่ต้องขึ้นภูเขาครับแต่อยู่ไกลก็นี่คือภูเขาโรงเรียนอยู่ข้างหน้าภูเขาขับไปอีกก็มีภูเขาลูกใหญ่ที่เด็กๆเดินทางลงมาเรียน
อ่า โอ
อ๋ออัน้นี้คือประมาณว่าเราชวนคุยเพราะว่าเราจะได้จินตนาการภาพตามนะครับเราไปดูคุณครูเก่าที่ตอนนี้มาเป็นผอครับโรงเรียนผอเป็นไงบ้างครับโรงเรียน
ผมไปบรรจุในโรงเรียนชายแดนของจังหวัดพังงาชายแดนระหว่างพังงากับระนอง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตอนนั้นก็เด็กประมาณสักหกสิบกว่าคนถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดของเราแต่ว่าเป็นเป็นพื้นที่ลำบากอำเภอคุระบุรีครับแล้วก็ไม่มีผอ.โรงเรียน ผมไปอยู่ก็มีครูอยู่สามคน
หมายถึงว่าสามคนทั้งโรงเรียนเลย
แล้วก็เด็กก็ ทั้งโรงเรียนครับแต่ว่าวันหนึ่งด้วยวิถีชีวิต ด้วยความที่เราก็ตั้งใจที่จะกลับไปพัฒนาบ้านเกิด ผมก็เลยย้ายย้ายจากโรงเรียนนั้นกลับไปสู่โรงเรียนที่ผมเป็นผอ.ขณะนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนพื้นที่ ในพื้นที่เกาะและเป็นเป็นบ้านเกิดของผมด้วย ก็เลยกลับไปเป็นครูที่โรงเรียนอ่าวกระเพาะอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาการตัดสินใจเลือกของผมในวันนั้น ซึ่งมันไปมีโรงเรียนเด่นดังเยอะแยะมากมายในพื้นที่จังหวัดพังงาผมรับสอบได้ลำดับที่สองของจังหวัด ผมไม่เลือกโรงเรียนใหญ่ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออวันนั้นผมย้ายจากโรงเรียนหนึ่งในพื้นที่ขนาดเล็กและกลับไปโรงเรียนนี้เพื่อที่จะพัฒนาบ้านเกิดผมก็เลยตัดสินใจเลือกโรงเรียนอากาโพผมก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่อากาโพอยู่สามปีแต่ว่าก็มีความความคิด คิดว่าเออเราเป็นครูเราเป็นรองบางทีเราก็ทำอะไรได้ ไม่เต็มที่คือมีอุดมการณ์ชัดเจนเลยว่าอยากเป็นผู้บริหาร ผมก็เลยสอบมาสอบที่กรุงเทพสอบส่วนกลางตอนที่ไปบรรจุเป็นผอ.โรงเรียนก็ไปอยู่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับเด็กสามสิบเก้าคน
โอ้เล็กกว่าตอนเริ่มต้นชีวิตครูเนาะ
ครับเริ่มต้นนี่สามสิบเก้าคนแล้วโรงเรียนกำลังจะถูกยุบด้วยครับ ท่านผอ.เขตท่านรองอะไรก็ไปไปคุยกันที่โรงเรียนแต่ผมใช้หลักของการสร้างมวลชน ผมเดินเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน เดินเข้าไปคุยกับ เจ้าอาวาส ถึงทั้งทั้งทั้งผมเป็นมุสลิมนะครับ แล้วก็ผมก็ไปคุยกับผู้นำท้องถิ่นพวกเทศบาลอบตวันนี้แล้วก็เราผมบอกว่า โรงเรียนนี้เคยเป็นโรงเรียนของพวกท่าน ทำไมพวกท่านไม่ช่วยกันดูแล วันนี้ผมเป็นคนอื่นนะผมเป็นคนนอกแต่ผมมาผมอยาก อยากทำโรงเรียนนี้ แล้วเราก็เรามาช่วยกันจับมือกันนะผมบอกว่าเรามาช่วยกัน
ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแต่ใจหนึ่งท้ายที่สุดยังอยากจะกลับไปเป็นครูที่บ้าน
ใช่ครับผมก็มีเจตนาเลยครับตั้งใจเลยว่าเมื่อมีโอกาสผมจะกลับบ้าน แล้วก็รับปากกับพ่อพ่อก็บอกว่าพ่อเคยเป็นเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนนี้มากว่ายี่สิบปี โรงเรียนโรงเรียนอากาโพนี่แหละเพราะบ้านก็อยู่ใกล้โรงเรียน ผมก็บอกว่ารับปากกับท่านว่าผมจะกลับ แล้วพอพอปีห้าเก้าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอดีตผอ.โรงเรียนอากาโพท่านเกษียณอายุราชการ ผมตัดสินใจเลยครับ เขียนโรงเรียนเดียวเลยพอเจตนาตรงนั้นผมก็เขียนย้ายถึงแม้ว่าจะได้รับการการบอกว่าเออทัดทานว่า ในจังหวัดที่เรากำลังดาวรุ่งของจังหวัด ทำไมเราเราไม่ไปโรงเรียนที่ใหญ่ต่อไปในวันข้างหน้านี้โรงเรียนในเมืองภูเก็ตอะไรที่ต่างๆผมบอกว่า ผมมีเจตนาผมผมมีอุดมการณ์ ที่จะกลับไปเพราะผมเห็น ลูกๆหลานๆเห็นตัวเราเมื่อก่อนที่เราเราอยู่บนเกาะแล้วเรา มันมันมีครูการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วถ้าวันนี้เรามาเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารทำไมเราเราไม่กลับในวันที่เรามีมีกำลัง
ลองมาถามคุณครูเจนบ้างทำไมถึงเลือก โรงเรียนที่บ้านเกิด
พอรู้สึกว่ามันเป็นถิ่นฐานของเราอะค่ะ มันมันทำอะไรเราจะรู้ว่าบริบทของเราเราจะต้องแก้ไขตรงไหนเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปไปอยู่โรงเรียนภายนอก
อืม
เราจะไม่รู้แล้วเราก็ เราจะทำหน้าที่แค่หน้าที่ครูผู้สอนนะคะ แต่พอเรามาอยู่ในถิ่นของเรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมันให้ดีกว่าเดิม เราจะไม่ได้มองแค่ว่ามุมในห้องเรียน แต่เราจะมองไปถึง สภาพแวดล้อมภายในชุมชน เราจะไม่มองแค่จุดเล็กๆ แต่เราจะมองในมุมกว้างว่าเราอยากจะพัฒนามันให้ ดีกว่าเดิม ความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา สภาพแวดล้อมภายในชุมชนต่างๆใช่
ครับ อย่าลืมนะว่าเราจดปากกาไปเนี่ยเขาบอกว่าต้องอยู่ตั้งหกปีนะ มันชีวิตจะ ไม่คิดจะไปไหนเหรอ เพราะว่าอย่างที่ผอ.บอกหลายคนก็รู้สึกว่าถ้าเราเริ่มจดปากกาแล้วเป็นครูในโครงการระบบปิดใช่ไหมครับ เป็นครูรักถิ่น
ค่ะ
คราวนี้ไม่คิดเหรอว่าเอ๊ะอยู่อย่างนี้ได้ตั้งหกปี มีแบบ วอกแวกบ้างไหม
ไม่มีนะคะ เพราะรู้สึกว่าเรามองเห็นเห็นเด็กอะค่ะ แล้วก็เป้าหมายของเราเองด้วยค่ะว่าเราอยากที่จะเป็นครู
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากที่เป็นครูจริงๆ เราจะไม่มองสิ่งภายนอกนะคะ ไม่มองว่าฉันไปอยู่โรงเรียนนี้ดีกว่า ไม่มองหาโอกาสที่จะ ทำให้ตัวเองสบาย แต่เรามองว่าเราอยากจะให้เด็กๆในชุมชนของเราเติบโตขึ้นมาอย่างมีศักยภาพที่ดี แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเราที่ได้รับโอกาสใช่
อืมครูโยล่ะครับทำไมถึงตัดสินใจที่ว่า กลับบ้านเกิดเป็นครูรักถิ่น
ตั้งแต่เด็กนะครับผมเจอสภาพแวดล้อมที่ครูมาบรรจุ ลองถามคุณครูดูว่าคุณครูมาจากที่ไหนครับ โอ้มาจากเชียงใหม่ลูกมาจากกำแพงเพชรมาจากตากมาจากหลายๆจังหวัด วันหนึ่งคุณครูเหล่านี้ก็จะย้ายไป
เหมือนกับบางคนรู้สึกกำลังรักใคร่ชอบพอกันสนุกสนุกอยู่หายไปจากชีวิต
ใช่เราเรามีความรู้สึกหนึ่งว่าเออเมื่อ ครูกำลังสนิทเราเนาะแล้วจำเป็นต้องย้ายย้ายด้วยเหตุผล หลายๆประการแม่ไม่สบายพ่อแม่ป่วยต้องกลับไปดูแลครอบครัวสุดท้ายก็ต้องย้ายกลับบ้าน ผมก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่า ทำไมเมื่อเรามีโอกาสเลือกเราทำไมถึงจะไม่เลือกที่ที่บ้านของเรา
ครูชาแมนล่ะครับ
อันนี้ผมเท้าความครับเป็นความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นครูและอยากจะเป็นครูที่กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ฝันอะไรจะขนาดนั้นนาวยาวนานมากเนาะ
โอ้จริงตอนตอนนั้นนะถ้าเรา ตอนป หกครับผมเป็นสภานักเรียน โรงเรียนที่ผมบรรจุคือโรงเรียนที่ผมจบมาตอนประถมศึกษาปีที่หก เราเห็นบริบทอยู่แล้วว่าในช่วงตอนบ่ายครับเราต้องลงไปสอนน้องอนุบาล
หมายถึงตอนเป็นนักเรียนนะ
ถูกต้องเป็นสภาเราต้องไปช่วยครูดูน้องอนุบาลเพราะว่าครูต้องไปอบรมที่เขตครูต้องให้ทีมสภานะเข้ามาช่วยดูตั้งแต่นั้นแล้วอยากที่จะเป็นครูมุ่งมั่นมาตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหกว่าฉันจะต้องทำอาชีพครูไม่ว่าแวกไปอาชีพอื่นเลยเพื่อเรียนก็คือตั้งใจเรียนสายวิทย์คณิตเพื่อที่อยากจะเป็นครูแล้วพอมีโอกาสบางอย่างผ่านแพร่แพร่ผ่านมาได้บรรจุที่บ้านอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจในตัวเองและตัวเองสามารถทำได้และภูมิใจมากแล้วเราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองครับให้เทียบเท่ากับโรงเรียนในเมืองให้ได้ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนชายขอบก็ตามอันนี้คือสิ่งที่เราฝันเอาไว้ในตอนเป็นครู ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผมบอกอย่างนี้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ท่านเนี่ยอยู่ในโรงเรียนที่ค่อนข้าง อดอยากขาดแคลนเนาะทรัพยากรก็ไม่มีทำไมถึงมีความรู้สึกว่ามันจะต้องไปพัฒนาอ่ะมันเป็นคำถามแบบเหมือนกำปั้นทุบดินนะทำไมต้องไปพัฒนาครับ
ผมผมมองไปที่จุดจุดเริ่มต้นของการการการพัฒนาคน ผมผมเชื่อ และผมมีความมั่นใจ ว่าการที่จะพัฒนาคนได้นั้นต้องพัฒนาด้วยการศึกษาเท่านั้น ผมว่าไม่มีไม่ว่าจะระบบเศรษฐกิจระบบอะไรต่างๆจริงๆแล้วมันต้องมาจากการศึกษา เพราะถ้าคนมีความรู้ คนก็จะไปทำเศรษฐกิจ ที่ดีไปทำเรื่องของอื่นๆที่ดีได้เพราะฉะนั้นถามว่าเหมือนอย่างชุมชนบ้านเกิดของเราซึ่งเป็นพื้นที่ลำบากกันทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่พัฒนาเด็ก พวกนี้ แล้วใครจะไปพัฒนา แล้วแล้วการสร้างคนตรงนี้ถ้าเขาเขามีคนคุณภาพก็เหมือนกับช้างเผือกเห็นไหมครับมันทีมฟุตบอลอ่ะมันมีเด็กช้างเผือกถ้าเราเอาแต่เด็กเด็กเด็กเส้นพูดง่ายๆเด็กเส้นเนี่ย
เด็กที่เขามีโอกาสอยู่แล้ว
มีโอกาสอ่ะแล้วถามว่า ทีมฟุตบอลชาติไทยมันก็ก็อยู่แบบนี้ และทำไมถ้าถ้าเราไปเฟ้นหาช้างเผือกเนี่ยออกมาจากป่าเนี่ย มันมันอาจจะได้นักฟุตบอลที่ระดับแนวหน้าของประเทศที่ไปสู่ระดับโลกได้มันก็มีมีให้เห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเหมือนเราเนี่ยเมื่อเมื่อคนอื่นไม่ไม่ไปบ้านเราไม่ไปพัฒนาบ้านเรา แล้วเรามีโอกาส ทำไมเราไม่คิดที่จะพัฒนาบ้านของตัวเราเอง
ครูโยครับ เป็นไงครับทำไมครับเพราะว่าผมรู้แล้วมันเป็นความฝันและอยากจะทำนู่นนี่แต่มันก็มีอย่างที่บอกครับมันทั้งขาดโอกาสนู่นนั่นเจอน้องๆซึ่งก็อาจจะต้องใช้ภาษาหลายภาษาทำไมถึงอยากจะไปพัฒนา
ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า มันไม่มีคน มาทำที่บ้านเราแล้วก็ไม่มีคนที่จะ อยู่ทำแบบจริงๆจังๆ
ก็คือโรงเรียนที่ผ่านมาเป็นโรงเรียนทางผ่าน
ใช่ครับเพราะว่าเอ่ออย่างตอนเนี้ยที่อยู่ที่โรงเรียนกันก็คือช่วยกันพัฒนาโรงเรียนช่วยกันเต็มที่มากทำทุกอย่าง ทั้งเรื่องการเรียนการสอนการพัฒนาโรงเรียนสถานที่ทุกอย่าง เมื่อถึงจุดหนึ่ง มีเหตุจำเป็นหรือถึงเวลาที่จะต้องไปเงี้ยทุกคนก็เลือกที่จะไปอยู่ดีไงครับมันก็เลยขาดคนที่ว่า จะมีสักคนหนึ่งไหมที่มาเป็นหลักหรือจะมีสักคนกลุ่มหนึ่งไหมที่ไม่ใช่ผมคนเดียวหรือ ใครก็ได้ที่จะมาเป็นหลักช่วยกันตรงนี้ ว่าถึงจะมีกลุ่มหนึ่งย้ายไปกลุ่มนี้ยังอยู่กลุ่มนี้ยังคอยส่งต่อส่งต่อส่งต่อแล้วก็ส่งต่อไม่ไป กันทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนกับว่าที่คุณครูโยบอกว่าในความฝันคือเราเดินตื่นเช้ามาโรงเรียนเรายังเจอครูคนนี้อยู่แล้วเป็นครูที่ทุ่มเทกับเราเห็นว่าเราจะเรียนสอนไม่ได้เราควรจะไปยังไงในชีวิตเรา ครูเจนล่ะครับ
ถ้าเกิดว่าเรามองกลับไปในเรื่องของการที่ครูย้ายบ่อยโรงเรียนเหมือนเป็นโรงเรียนทางผ่านค่ะโรงเรียนของหนูก็รู้สึกว่า
ทั้งๆที่อยู่บนภูเขาเนาะทำไมเป็นทางผ่าน
ใช่ มันเป็นทางผ่านระหว่าง
อันนี้ถามแบบไม่ได้ถามกวนนะนี่เป็นแบบอยากรู้จริงมันเป็นบนภูเขามันก็ไม่ใช่ทางผ่านเนาะทำไม
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเขาเปรียบเทียบอะค่ะก็คือเมื่อ
อ่า
คุณครูได้บรรจุแบบในลำดับที่อยู่ไกลอย่างนี้เขาจะถูกคัดคัดมา
อ๋อสมมุติว่าผมเนี่ยไปบรรจุไกลๆก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่สักสองปีผมย้ายเลย
ใช่ค่ะ เมื่อเมื่อถึงเวลาก็คือเขียนย้ายอย่างเดียว มาห้าคนไปห้าคนเผลอๆถ้าเกิดเขามีโอกาสเขาก็จะไปกรณีพิเศษอย่างนี้ค่ะเขา
ไปทั้งล็อตว่างั้นเถอะ
ไปทั้งล็อตค่ะ แล้วก็เกิดปัญหาที่ว่าบางทีเราได้กลับมาไม่ครบตำแหน่ง
อ๋อ
ไปห้ามาสี่
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
ไปห้ามาสี่กลับไม่ครบ
ใช่ค่ะ กลับไม่ครบค่ะ
อืม
แล้วทำให้เกิดสภาวะที่เด็กก็ค่อนข้างที่จะสับสนในการที่เขาคุณครูคนนี้สอนอยู่ดีๆ แล้วมีคุณครูคนใหม่มา เด็กน้อยจะชอบถามจะชอบถามหาว่าเอ้ยคุณครูไปไหนแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
เออครูครูผู้นี้ไปไหนไปใส่เนาะอืม
ใช่ค่ะครูไปใส่แล้วจริงๆใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะทำให้แบบเด็ก ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นกับการเรียน ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคุณครูประจำถ้าเกิดว่ามีคุณครูที่มาอยู่จริง ๆ แล้วเขาได้เรียนรู้แล้วเขายังจำเราได้นั่นแหละค่ะ จะทำให้เขาแบบอยากที่จะเรียนอยากที่จะมาหาเรา
อืม
บ่อยๆอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่น ส่วนตัวแล้วก็ตั้งแต่ไปเป็นครูอาสาจนมาเป็นครูจริง ๆ เด็กเปลี่ยนผ่านชั้นไปอยู่ชั้นป หนึ่ง แล้วเขาก็ยังจำได้แล้วเขาจะมาหาเราตลอด ถ้าเกิดว่าใส่ใจแล้วเขาเจอบ่อยๆอย่างนี้ค่ะเขาก็จะอยากอยากเรียน แต่พอเป็นคุณครูคนใหม่เข้ามาเขาก็ยังไม่สนิทอย่างนี้ค่ะเขาก็จะ ยังเห็นเราทุกวันเขาก็จะอยากกลับมาหาเรา
ครับ
ถ้าถ้ามีคุณครูที่มาอยู่ประจำการตลอดอย่างนี้เด็กเด็กเขาจะสามารถ เรียนรู้ได้ดีขึ้นและเขาก็อยากที่จะเรียนมากขึ้นใช่
อืม ครูชาวแมนล่ะครับ
ผมมองอย่างเงี้ยใครจะรักบ้านเราเท่ากับตัวเราครับ ผมมองไปคำนี้ก็คือเราอยากที่จะเป็นครูที่อยู่ที่นั่นถูกไหมครับเราจะพัฒนาและเต็มที่กับมันที่จะอยู่ที่ทำถ้าเรามองในมุมกลับกันเราไม่ได้ว่าครูที่มาบรรจุเพื่อที่จะเอาเลขตำแหน่งที่บ้านเรา
เขาก็อยากจะคืนถิ่นเขา
ถูกต้องครับบ้านเขาเขาก็รักบ้านของเขาเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ครูทุกคนอยากจะกลับบ้านของตัวเองอันนี้เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถแก้ไขได้
ใช่
ครับ
ถูกไหมครับทีนี้เราคนที่อยู่ครับเราเป็น คนท้องถิ่นคนพื้นที่เราจะทำยังไงเพื่อเมื่อเขามาอยู่แล้วเขาอยากพัฒนาหมู่บ้านไปกับเราผมมองไปตรงนั้นมากกว่าครับ
ครับคุณผู้ชมครับเรา กำลังคุยกันถึงเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กครับโรงเรียนขนาดเล็กของเราเนี่ยก็มีครูอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกครับคุณครูทุกคนอยากกลับบ้านคุณครูทุกคนไปบรรจุแล้วก็จะย้ายเพื่อกลับไปถิ่นตัวเองก็คือเรียกว่าคืนถิ่นแต่มีครูจำนวนหนึ่งที่อยู่ในโครงการครูรักถิ่นอย่างครูสามท่านและผอ.ที่รักถิ่นเนี่ยนะครับเพื่อจะพยายามทำให้สิ่งที่เรียกว่าตอนนี้ปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กคือเด็กๆเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนะครับเขาเรียกว่ามีทั้งเด็กๆชาติพันธุ์เด็กๆที่ย้ายถิ่นมาจากฝั่งที่เกิดสงครามเด็กๆที่เป็นเด็กที่ขาดโอกาสด้อยโอกาสเด็กที่ยากจนครูกลุ่มนี้แหละครับ สามสี่ คนซึ่งเป็นตัวแทนของครูในโรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าแห่งกำลังเผชิญกับสถานการณ์นี้อยู่เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาดูว่าแล้วเขาเผชิญสถานการณ์นี้เนี่ยคุณครูต้องทำอะไรเพื่อจะทำให้ยกระดับการศึกษาให้ดีขึ้นครับ